สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่มายคราฟ บักกันพาตะลุยใน part ที่ 15 แล้วนะครับผมโอ้โหไม่ได้เจอกันตั้งนานมากนะครับก็มีคนทวงถามกันเข้ามานะครับว่าหายไปไหนครับผมจะพูดเร็วไปไหนเนี่ยเมื่อกี้นะครับนะตื่นเต้นนิดนึงนะครับผมไม่ได้เล่นนานนะครับผมเฮ้ยที่จริง mod เนี้ยมันก็ทำอะไรได้หลายอย่างกันเลยทีเดียวนะครับผมเพราะฉะนั้นนะครับวันนี้นะครับเราจะมาทำหนังสือนะครับที่จะสามารถบวก status เรานะครับมันก็จะมีตัวพวก golem ตัวน่ารักน่ารักนะครับบินรอบตัวเราอยู่นะครับผมก่อนอื่นเลยเราไปนอนกันก่อนดีกว่าครับ มาเดี๋ยวเรามาทำหนังสือกันเลยดีกว่าสิ่งที่เราต้องใช้นะครับสำหรับหนังสือบวก status ของเราเนี่ยนี่เลยครับผมตาแมงมุมครับกระดูกครับผม gunpowder นะครับและก็เนื้อเน่า เรามีครบทุกอย่างเลย สมุดครับครบโอเคเราต้องวางสมุดไว้ตรงกลางนะครับวางตาแมงมุมไว้ข้างบนนะครับวางกระดูกไว้ตรงนี้ วาง gunpowder และเนื้อเน่าครับผมเราจะได้สมุดมาเป็น farm guide นะครับผมไม่รู้แหละครับเราทำออกมา1อันเรียบร้อยนะครับผม มาเรามาลองคลิกขวาใช้กันเลยฟับ เห็นไหม มันก็จะสามารถนะครับมีตัวพวกนี้นะมาลอยรอบตัวเราได้นะครับ ก็มาดูฮะหลายๆตัวนะครับสามารถ teleport นะครับโดยการกด R แต่จะเสียหัวใจ2อันนะครับผมก็จะมีความสามารถมากมายมี fairy ด้วย fairy บินอยู่ข้างๆนะครับก็จะทำให้ damage ตกไม่เป็นไรนะครับผม ตกที่สูงไม่เป็นไรคือมีหลายอย่างมากนะครับผม สามารถเอาตัวนู้นตัวนี้มาเป็นเพื่อนเราได้นะฮะเนี่ยมีนอชก็ยังมีครับผม ซึ่งเราก็สามารถจะเลือกใช้ได้เลยนะครับว่าตัวไหนที่มาบินรอบตัวเราเราจะได้คุณสมบัติอะไรอย่างเช่นตัวนี้นะครับโอ้โหมันจะบินมารอบๆตัวคุณเลยแบบว่ารอบหน้ารอบตาถ้าเกิดคุณอยู่ใกล้ diamond หรือ emerald นั่นเองนะครับโอ้โหไอ้พวกนี้มันเป็นตัวบอกแร่เลยทีเดียว เพราะฉะนั้นผมจะใช้ iron golem แล้วกันนะครับนะซึ่งไอตัว iron golem เนี่ยครับมันสามารถจะโยน monster ที่เราต่อสู้นะครับทำให้ถูก damage 2-5 damage กันเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ยังเพิ่ม fall damage ให้แก่ม็อบอีกด้วยนะครับผมโอเค เราจะใช้ตัวนี้แหละ unlock ไปเลยครับผมใส่ไปเลยครับนี่เราก็จะมี golem ลอยอยู่ข้างๆเรานะครับผม อันนี้เป็นบอร์ด mod บวก status นั่นเองนะครับ golem ก็จะตามเรามานะครับรอบๆตัวนะครับเขาก็จะไม่ขวางทางเราหรอกครับยกเว้นเราจะหันไปหาเขานะฮะส่วนสิ่งต่อไปที่เราจะทำวันนี้นะครับผม เราจะไปโลก The Lord of the Ring กันนะครับผมผมก็อยากรู้เหมือนกันว่าจะไปยังไงครับตอนนี้เราต้องมาลองดูกันเลยนะครับว่าไปยังไงนะครับผมใส่ไปเลยครับผมเอา gold nugget ออกมาทำเป็นแหวนครับผมป๊าบเราได้แหวนมาแล้ว เราไปโลก The Lord กันดีกว่าครับเดี๋ยวเราจะไปโลก The Lord of the Ring ดูนะครับผมต้องมีไฟแช็กนะครับแล้วก็แหวนทองนั่นเอง เราก็ทำการจุดไฟครับป๊าบลงไปนะครับแล้วก็โยนแหวนเข้าไปเลยฟุ๊บ ไม่เข้าอ่ะ เข้าไปดิ โยนเข้าไปอย่างนี้ โอ้ยระเบิด โอ้ my god แหวนมาแล้ว ว้าว โลก The Lord of the Ring เป็นอย่างนี้นี่เองโอเคครับผม เราก็จะขึ้นไปนะครับ ต่อขึ้นไปแล้วก็อยู่ตรงกลางแบบนี้เหมือนประตูนรกเลย ลุยไปเลยครับผม ว้าว วาร์ปแล้ว ทีนี้เราก็สามารถไปสำรวจโลก The Lord of the Ring ได้แล้วนะครับ ซึ่งโลก The Lord เนี่ยค่อนข้างจะอลังการกันเลยทีเดียว ดูสิ มีเหลืองๆเต็มเลยอ่ะ อันนี้มันคือต้นอะไรเนี่ย ผมอยากรู้จริงๆ ไปดูหน่อยสิโอ้โหมี NPC มากมายครับ เก็บกระเป๋าไปก่อน ฮัลโหล NPC
Mailovanen.
เฮ้ย เป็นเสียงพูดด้วยอ่ะ คลิกคุยได้ไหมเนี่ย พวกนี้เป็นพวกเอลฟ์นะครับผม ไปดูกันหน่อย มีทางขึ้นไหมเนี่ย มีทางเข้าบ้านหรือเปล่า ทางนี้เหมือนจะมีทางเข้านะครับ ขวานเขินอะไรก็ไม่มีครับ ทำลายบ้านเขาทิ้งอย่างเงี้ยครับ โบะ ลงไปดูหน่อยซิว่าข้างล่างมีอะไร สวัสดีนาย แล้วขอลงไปเที่ยวหน่อยได้ไหมเอล ลงมาเลย ข้ารอเจ้าอยู่นานแล้ว อุ้ย นี่ไม่ใช่ครับ อันนี้เป็นพวกเผ่าคนแคะ สวัสดี อู้โลก The Lord ครับ สุดยอด คนแคะทำอะไรอ่ะอู้ นี่เตาเผาคนแคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าโลก แห่ง The Lord of the Ring เนี่ยมีตัวอะไรบ้างนะครับ นอกจากเอลฟ์แล้วก็คนแคะแล้ว ตอนนี้มี2ตัวแล้วครับผม ไปไหนกันดีนะ มันจะต้องมีดินแดนอื่นที่ไม่ใช่ตรงนี้ครับ ตรงนี้มันเหมือนเป็นดินแดนแบบรุ่งเรืองนะครับ ของพวกชาวเอลฟ์แล้วก็คนแคะนะครับ ทอสสวยมากครับผม ทอสสีฟ้า เอาเก็บไปใช้ที่บ้านได้ไหมเนี่ย งดงามเหลือเกินฮะเรายังใช้โต๊ะคราฟนี้ไม่ได้ครับผม เนื่องจากเราจะต้อง มีเขาเรียกว่าไงอะ เป็นความดีเหรอ เราต้องอยู่ฝ่ายธรรมะใช่ไหม เราถึงจะใช้ได้นะครับ มีธนูด้วย โอ้โห เป็นธนูของเขา อันนี้คืออะไรเนี่ย กินได้ไหม ไม่ได้นี่นะ เป็นเหมือนเอาไว้แบบจิบเบียร์นะครับ เป็น
Mailovanen.
โอ้ย คุยอะไรกับกู กูฟังไม่รู้เรื่อง ไวโรมานินอะไร เฮ้ย มันมีสิ่งก่อสร้างอยู่บนภูเขาเว้ย ขึ้นไปดูกันดีกว่า ว่ามันคือไอ้ไร ไอ้ไรอยู่บนภูเขา ไอ้ไรอยู่บนภูเขา โอ้ย เดินทางไกลเหลือเกิน เฮ้ย ผมก็มีกวางนี่นะ ผมก็ลืมไปเลยนะฮะ เล่นหลายโปรเจกต์จัดนะครับ จะวิ่งทำไม ขี่กวางไปสิครับ รออะไร อู้ นี่มันสิ่งก่อสร้างอะไรเนี่ย ขึ้นมาข้างบนก่อนเลยละกัน สวัสดีนาย นายน่าจะเป็นคนแคะนะเนี่ย สวัสดีนาย ดูเหมือนนายจะเป็นคนแคะถูกไหม สโนไวท์อยู่ไหน ฉันคนแคะจากเรื่อง The Lord of the Ring นะ ไม่ได้เป็นคนแคะจากสโนไวท์และคนแคะทั้ง7โอ้ขอโทษ ฉันจำผิดเรื่อง นั่<laughs> นมันนิทาน มันไม่ใช่ The Lord of the Ring นะครับ ไหนดูซิหุยมีของอะไรให้เราโดไหมเนี่ย ว้าวมีขวานนะขวานของคนแคะนะครับลองถือดูหน่อย เป็นขวานสั้นมากนะครับเพราะมันเหมาะกับตัวคนแคะนั่นเองดูแฟนตาซี โอ้มีดาบคนแคะด้วย Battle Axe ก็พอใช้ได้อยู่ ถึงจะไม่ได้แรงมากแต่ก็โอเคมีสีสันมีสีสัน เฮ้ยตัวอะไรเต็มเลยอ่ะ เฮ้ย นี่มันสัตว์ประหลาดไม่ พวกเจ้าต้องฆ่าพวกเจ้าต้องโดนฆ่าโอ้ โอเคแล้วครับผมเข้าใจแล้วตอนนี้ พวกนี้เป็นพวกออกครับผม เราต้องฆ่าพวกออกครับผมเราจะได้แต้มความดี มาพวกออก โอ้ยมีระเบิดด้วยโอ้โหพวกออกนี่ไงฆ่ามันฆ่ามันแต้มความดีของเราลองกลับไปใช้ที่เราใช้ของของพวกเขาได้แล้วนะผมว่านะฮะ ตอนนี้เราได้แต้มความดีมา นี่เราก็จะใช้ของของเขาได้นะครับเนื่องจากเรามีแต้มความดีแล้ว เราต้องสะสมแต้มความดีหรือเปล่า ไปขี่กวางไปสำรวจโลกกันดีกว่าโลก The Lord of the Ring เป็นยังไงนะ โอ้ตอนนี้พวกออกเยอะมากครับผมตอนคืน ออกตาแดงเต็มเลยสงสัยต้องชำระล้างแล้วครับแมงวีเยอะไปหน่อยฮะตาแดงทุยนั่นมันโลกตาแดง ขำไหมเนี่ยไม่ขำเลยนะฮะมุกอะไรก็ไม่รู้อะ นี่เราวนกลับมาเมืองเอลอีกแล้วเหรอเนี่ย โอเค ไปหาที่นอนก่อนแล้วกันนะครับกวางรออยู่ข้างล่างนะเราจะขึ้นไปข้างบนแล้ว โอ้ยบันไดสวยมากครับผมชอบเมืองเอลมากเลยอะเมืองเอลแบบงดงามอะครับ งดงามงดงามตะการตามาก เฮ้ยนายพอจะมีเตียงให้ข้านอนไหมอะไม่มีเลยเหรอมีแต่โต๊ะค้าแพ้ เฮ้ยเราอยากได้เตียงมากเลยนาย เฮ้ยนี่ไงเตียง ขอนอนหน่อยนะนายขอบคุณครับ เฮ้ยมีคนขี่ม้าด้วย นายขอม้าขี่บ้างได้ไหมอะเขาบอกไม่ให้ จะเอาไปทำไมม้าเนี่ยไม่ให้หรอก โอเคเราขอโทษเราไปกวางของเราก็ได้กวางเราบินได้ไม่เหมือนม้านายหรอก เฮ้นี่บ้านใครเนี่ย ไปสำรวจบ้านเขาหน่อยเร็ว เผื่อมีของอะไรให้ขโมยหรือเปล่าบ้านใครนะ อุ้ยข้าวเต็มเลย นี่มันห้องอาหารนี่นา สุดยอด อุ้ยมีเบียร์ให้กินด้วยสุดยอด ว้าวอันนี้ก็เป็นอีกที่หนึ่ง เป็นอะไรวะ ขอเข้าไปดูหน่อย ว้าวเป็นฟาร์มม้า สุดยอด เฮ้ เมืองอันนี้ทำจากไม้ดำครับ มี อุ้ยมันเป็นอะไรเนี่ยมันคือพ่อมดเหรอ แกคือใครแกตีเราหรือเปล่า แกเป็นใคร โอ้ต้อง-1ไอ้พวกนี้ฝ่ายร้ายนี่หว่า แต่เป็นฝ่ายร้ายที่ไม่ทำอะไรเราอะอูรัก steel ingot นะครับ เป็นแร่ของชาวบ้านแถวนี้นะครับ ซึ่งเป็นชาวบ้านที่อยู่ฝ่ายร้ายนั่นเอง มีเนื้อเน่าครับ โอ้โหกระโหลกเต็มเลยอะไอ้นี่มันต้องเป็นตัวร้ายแน่นอนฆ่าแม่งเลยตัวร้ายใช่ไหมนายคือตัวร้ายถูกไหมฉันจะฆ่าแกไอ้ตัวร้าย <laughs> โอ้ นี่มันโซนอะไรเนี่ย มันโซนป่าไม้แบบชุกชุมมาก ลงไปดูหน่อยผมเห็นนะครับเหมือนจะเป็นพวกแมงมุม ป่าไม้ชุกชุมแมงมุมเยอะแยะนะครับ สวัสดีเจ้าแมงมุมอุ้ยเป็นแมงมุมแบบน่ากลัวมากเลยอะ แมงมุมอะไรก็ไม่กลัวทั้งนั้นแหละเชิญมาได้เลยนี่เป็นป่าแมงมุมเหรอเนี่ย ผมยินเสียงแมงมุมเยอะไปหมดนะครับ แมงมุม แมงมุม อุ้ย อุ้ยแมงมุมเยอะจริงๆเลย ว้าว เป็นเมืองรกร้างโอ้ my god เมืองรกร้างโอ้ย ไหนลงไปดูหน่อยดิเมืองรกร้างเป็นยังไงเนี่ย ทำไมสภาพมันไม่ค่อยน่าอยู่เลย ผมได้ยินเสียงตัวอะไรก็ไม่รู้ครับเก็บไว้ก่อน เมืองรกร้างครับมีน้ำดำ ว้าวว้าวอุ้ยอะไรตึงๆอุ้ย อุ้ยขึ้นโอ้ผี โอ้ย ฆ่าไม่ได้ด้วยโอ้โหเป็นเมืองผี โอ้ยมีผีด้วย ลบหลู่ฉันเหรอนี่คือน้ำดำน้ำคำของฉันฉันตายที่นี่ถ้าแกลงน้ำแกจะต้องโดนโอ้มีเมืองในป่าใหญ่ครับที่นี่เป็นเมืองของใครเนี่ยอาศัยอยู่กับพวกแมงมุมเหรอ สวัสดีพวกนายเป็นใครเนี่ย ไม่แน่ใจเหมือนกันครับว่าเป็นเผ่าอะไรเอาเป็นเอลฟ์อีกแล้ว เป็นเอลฟ์ที่อยู่ ในป่าแมงมุมไฟสวยมากเลยอะโดไฟไปใช้บ้านได้ไหมอะ ชอบอะชอบ หุย แถวนี้น่าจะเป็นพวกฝ่ายอธรรมแล้วครับดูดิ ผมคุ้นมากเลยไอ้ตรงเนี้ย ดูดิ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 ออกทั้งนั้นเลยโอ้ยติดพิษด้วย โอ้ออกพวกนี้ลายกัด ไม่ใช่เล่นเลยมีออกยักษ์ด้วยครับ ออกตัวใหญ่ครับโอ้โหน่าบูมาก เดี๋ยวเราไปหาตำแหน่งลงไปบูดีกว่า บูบ้านออกกันดีกว่าครับผมจังหวะนี้ โอ้โหสุดยอดมาก ลงมาเลย ไปกันดีกว่าครับ มีพวกออกยักษ์เยอะมาก เดี๋ยวรู้เรื่องครับ ด้วย pickaxe ultimate ที่ข้ามีข้าจะแทงมันทะลุอย่างไม่หยุดยั้งนี่ไงมาดิพวกออกไหวเหรอไหวเหรอพวกออกมา บูกันหน่อย บูกันหน่อยพวกออกมา มาดิครับรออะไรครับรออะไรครับ ผมติดพิษแล้วครับผมติดพิษครับ พวกออกพวกนี้มันร้ายกาจไม่เบานะครับ สามารถตีเราเป็นพิษได้ด้วย มาออกยักษ์บูกันหน่อยออกยักษ์เลือด60เหรอ ฮะ ก็แค่ตัวใหญ่ สู้เลยฆ่าไม่ได้หรอก ฮะ มามีธนูใช่ไหม โอ้ ปลาหอกได้ด้วยครับ ออกยักษ์มาออกยักษ์ข้าชอบแกมากเลยแกมันดูตัวใหญ่มาก เฮ้ยมีพวกมังกรด้วย มังกรพวกนี้อาจจะจับได้ก็ได้นะ ไปดูสิสวัสดีเจ้ามังกร ดราก้อน อาจจะจับได้อยู่ ไม่กินใช่ไหม เฮ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ยอะไรเนี่ยตัวอะไรเนี่ย มีตัว เขียวเขียวเอ้ย มันเป็นตัวอะไรเหมือนตั๊กแตน ตั๊กแตนดอกฟิน มีแต่ฟินทั้งนั้นเลยฆ่าไปดิมังกร มาไปไหนล่ะ หายตัวเหรอตายซะแกฮ่าบักกันผู้พิชิตมังกรเยี่ยม ได้อะไรมาครับ ปรากฏว่าได้เนื้อมา1อันโถเอ้ย อุตส่าห์พิชิตมังกร ดีเหมือนกันครับได้เนื้อวัวมาครับเผื่อแบบว่าเฮ้ยไปจับมังกรอีกตัวหนึ่งได้อะไรอย่างงี้ได้เนื้อมาเนื้อวัว ได้เนื้อวัวมาแล้วครับ โอ้ จริงด้วย mod all spawn อยู่นี่หมดเลยครับ มาสู้กันดีกว่ามา โอ้ยนกเราตายเลย ลงมาลงมาดิแก เออสู้กันมามาดิมา เปลี่ยนมุมมองก่อน โอ้ มากันเยอะจริงๆเลยพวกแกมันขี้ลุม นี่ไงระเบิดไปหนึ่งมาขอให้มาเหอะ มาขอให้มา อุ้ยเยอะไปแล้วไหมเยอะไปแล้วไหม สู้ไปดิสู้ไปดิอุ้ย อุ้ยจะตายแล้วจะตายแล้ว กิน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  ช่วยเราหน่อยนี่ไงนี่ไงโกเลมช่วยเราอยู่ โอ้โหโหโหแรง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  โดนแรงมากครับท่านผู้ชม ตอนนี้เราต้องหนีก่อนแล้วเราต้อง regen โอ้โอ้ตาย oh my god พระเจ้าช่วยตายจนได้ oh my god จะบอกว่าที่นี่มันไม่ใช่เรื่องเล่นๆแล้วนะครับผม มันไม่ใช่เรื่องเล่นๆเลยนะครับ เราสามารถจะตายได้นะครับ ถ้าเกิดสมมุติไปเจอ ตัวที่มันแบบ มีฟุ้งฟลิงอะครับ จับมังกรได้ที จับไม่ได้อะ ไก่ไหมกินไก่ไหมมังกรกินไก่ไหมไก่ กินไก่ไหมแก กินไก่ไหมล่ะ มังกรไม่กินไก่ครับมังกรกินแต่เนื้อวัวครับ ไม่มีเนื้อวัวเลยไม่ได้เอาเนื้อวัวมาพระเจ้า โธ่อย่างเซ็งไก่ก็ไม่ยอมกิน โคตรแย่ต้องไปหาเนื้อวัวให้มันก่อนนะครับ อีตัวนี้แม่งอันตรายมากนะครับ เราพอจะสู้มันได้นะครับถ้าเกิดมันไม่บัฟมานะครับ แต่ถ้าบัฟมานี่รู้เรื่องครับ ฆ่ามันฆ่ามันฆ่ามัน ได้อยู่ถ้าไม่บัฟอะถ้าไม่บัฟไม่กลัวกลัวแต่บัฟมาเนี่ยสิ เราตายนะครับถ้าบัฟมา มันจะมีพวกตัวที่แบบว่าจะโหดผิดปกติครับ ที่มันจะให้ของพิเศษนะครับ เราสู้ไม่ไหวครับแต่ถ้าเกิดเป็นตัวอย่างเงี้ยได้อยู่ มาดิลงมา ลงมา ลงมาลงมาแกจะตายแล้วนี่ไงแล้ว คิดว่าเราไม่ไหวงั้นเหรอฮะ ฮะ ตายไปเลยนะครับตายหลายๆรอบรัวๆกว่าจะเก็บของได้นี่ ผมนี่เครียดเลยครับ โอเคงั้นเราต้องอยู่โลก The Lord ยาวๆแล้วแหละเพราะผมรู้แล้วครับตอนนี้โลก The Lord นะครับมี monster ของออสปาวเกิดด้วยนะครับ มันเยี่ยมยอดมากนะครับผม เพราะฉะนั้นเราก็สามารถจะทำดาบบิ๊กเบอร์ต้าได้นะครับถ้าเกิดเรามีของครบนะครับ ตอนนี้เราต้องบินหาก่อน โอเคเดี๋ยวเราไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวเราค่อยมาโลกนี้ใหม่แล้วกันนะครับเดี๋ยวเราจะกลับไป ที่โลกเก่าของเราแล้วเราจะไปเอาเนื้อวัวมาเพื่อจับมังกรนะครับผมจะได้มีมังกรไว้ช่วยต่อสู้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะต้องหาของนะครับเพื่อที่ทำบิ๊กเบอร์ต้าขึ้นมานะครับเพราะว่า ผมอยากจะปิดโปรเจกต์นี้ด้วยการสู้กับมอสซิล่านะครับผมโอเคแล้วเจอกันใหม่ใน part หน้านะครับสำหรับ part นี้ไว้แค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะบ๊ายบายบายบาย
ถ้าชอบก็อย่าลืมกด Subscribe ไว้นะครับ
วันนี้เป็นวันที่ร้อนและอุ่นเหลือเกิ
แล้วก็อย่าลืมดูคลิปอื่นๆตามนี้เลย
นเลยนะครับแต่เดี๋ยวมีตัวอะไรมาอยู่ข้างหลังเราเนี่ยนายเป็นใครเนี่ยโอ้
แนะนำเพื่อนๆให้มาดูด้วยนะครับ
พาราซอ โอ้ my god นี่ฉันอยู่ในโลกทะเลทรายที่เป็นยุคดึกดำบรรพ์เหรอเนี่ยวันนี้อยู่กับเกม Ark Survival นะครับผมกับผม Gunnerism เองนะจ๊ะมาคนเดียวนะครับโดดเดียวเดียวดายในท้องทะเลปูนาคาเกตัวใหญ่ซะไม่มี
โย่